โอ้ย สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ไก่พาเอาความหนาวมาฝากนะจ้า พามาขับรถเล่น มีแต่หิมะเด้อจ้ะพี่น้อง -21 องศาจ้า เบิ่งพี่น้องเอ๋ย พุ้นนะ มีแต่หิมะเด้อนะจ้ะ กองโจโก้เจเกอยู่ มาเด้อจ้า ผู้ใดอยากเล่นหิมะ สวยงาม แต่หนาว พี่น้องคิดเบิ่ง -21 22 องศา เอาน้ำออกมาวางไว้ข้างนอกนี่เป็นน้ำแข็งทันทีเลยเด้อจ้ะ น้ำแข็ง อันนี้ที่เขากรีดแล้ว หิมะจะดำๆ นี่แหละจ้า เอาบรรยากาศความหนาวอยู่ต่างประเทศมาฝาก ผู้ใดฮ้อนมาเด้อ มาเล่นหิมะจ้า วันนี้ไก่ออกมาซื้อของ มาขับรถเล่น อยู่บ้านหลายมื้อแล้ว ตากหิมะหลายมื้อแล้ว มื้อนี้เลยพาออกมาเที่ยว <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง โอ้ย ก็สิเป็นลายตาได้เด้อจ้ะพี่น้อง อยู่ในรถ นำต้นไม้ เอาความสวยงามความหนาวมาฝากจ้า